สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามา เก็บ เมล็ดจันผา ซึ่งรอมานานว่าเมื่อไหร่ เมล็ดจะแก่นะคะ นี่ค่ะ ทีแรกก็จะเป็นเมล็ด ออกสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ซูมใกล้ๆ แล้วก็ถ้ามันแก่จัดมันก็ จะเป็น สีออกส้มๆ ส้มแล้วก็แดงๆ ถ้ามันเป็นสีส้มแล้วก็แดงๆ เราก็สามารถเก็บ ไว้ค่ะ เก็บไปตาก เพื่อที่จะเพาะ ต่อไปนะคะ รอนานมากค่ะ หลายเดือน นี่ค่ะ คือไม่เคยลองนะคะ ไม่เคยลองว่า จะเพาะด้วยเมล็ด ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็จะเก็บไว้ เขาบอกว่าเพาะเมล็ด มันจะเพาะง่ายกว่า ค่ะ เก็บทุกวันนะกลัวว่าจะหล่น หล่นแล้วทีนี้มดก็จะมาเจาะแล้วก็เราไม่เห็นเมล็ดของมันนะคะ ข้างในนี่ค่ะ มีวัวมาเลี้ยงด้วย อีกข้างบน ก็จะเก็บอย่างนี้ค่ะทุกวันวันละ 2-3 เม็ด 4-5 เม็ด อึ๊บ อีกลูกหนึ่ง บางทีก็ลืมเก็บนะคะ เยอะอยู่นะคะนี่ค่ะ ก็จะดูทุกวันนะคะ ดูทุกวันว่า จะแก่สีแดงถ้ามองเห็นสีแดงเราก็จะมาเก็บ ไว้เพาะนะคะ วันนี้ได้กี่เม็ด นี่ค่ะ ก็จะเก็บไว้ตากแดด โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ตากแดดแล้วก็จะเอาไว้เพาะ พันธุ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ